SIRI ปี 2025 ยังน่าลงทุนไหม เจาะงบ เจาะอนาคต VI ต้องรู้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VI Station สถานีคนรักการลงทุนเน้นคุณค่า วันนี้เราจะมาสแกนหุ้น SIRI หรือแสนสิริปี 2568 กันครับ ว่ายังน่าลงทุนหรือไม่ในสายตานักลงทุนแนว VI เริ่มจากผลประกอบการล่าสุด งบไตรมาส 1/2568 SIRI มีรายได้ 6,891 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนหน้าถึง 31.1% กำไรสุทธิอยู่ที่ 814 ล้านบาท ลดลงเช่นกันถึง 38.1%อัตรากำไรสุทธิจึงเหลือเพียง 11.8%เมื่อดูตัวชี้วัดทางการเงิน PE ล่าสุดอยู่ที่เพียง 4.6 เท่า ส่วน ROE ยังถือว่าใช้ได้อยู่ที่ประมาณ 11.6%แต่ราคาหุ้นก็ยังซื้อขายต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี ด้วย PBV แค่ 0.41 เท่า แน่นอนครับ ความเสี่ยงก็มี SIRI ยังมีภาระหนี้ที่ค่อนข้างสูง D ส่วน E เกือบ 2 เท่า และค่าใช้จ่าย SG&A ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง อัตรากำไรขั้นต้นลดจาก 34%เหลือประมาณ 30%แล้วอนาคตเป็นอย่างไร ปี 2568 บริษัทตั้งเป้ายอดขายแนวราบสูงถึง 20,000 ล้านบาท และแม้กำไรปีนี้จะคาดว่าจะลดลงเหลือประมาณ 4,200 ล้านบาท แต่การให้ผลตอบแทนผู้ถือหุ้นอย่างน่าสนใจมาก ปันผลหรือ Dividend Yield ปีที่แล้วสูงถึง 12-13%เลยทีเดียว สรุปในมุม VI SIRI เป็นหุ้นอสังหาที่ราคาถูกมากเทียบกับปัจจัยพื้นฐาน กระแสเงินสดแข็งแรง รายได้จากแนวราบยังเติบโต แต่ต้องจับตาความเสี่ยงจากดอกเบี้ยสูง หนี้สิน และยอดขายคอนโดที่อาจชะลอตัว นักลงทุนสาย VI อาจมองว่าตอนนี้เป็นโอกาสสะสม แต่ต้องศึกษาปัจจัยพื้นฐานให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่า SIRI ยังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตาม VI Station ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ